วิทยาลัยชุมชน สร้างคนให้มีคุณค่า ร่วมพัฒนากายวาจาจิตใจพร้อมกัน
สวัสดีครับ ผมครูน้อยวชชสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะนำเสนอวิธีการบันทึกผลการเรียนในระบบบริการการศึกษาวิทยาลัยชุมชน ด้านงานทะเบียนวัดผล และประเมินผลนักศึกษานะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าระบบคีย์เกตนะครับ ก็มาดูกันว่าเราจะทำยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับให้ท่านอาจารย์นะครับ เปิด Google Chrome นะครับ เปิดตัวอื่นไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าโปรแกรมอาจจะผิดพลาดได้นะครับ ให้เราเข้าที่ Google Chrome นะครับผม ตอนนี้ก็เปิดขึ้นมานะครับทีนี้ให้อาจารย์เข้าไปที่เว็บไซต์ของวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์นะครับ ก็คือตัวนี้ครับ www.brcc.ac.th นะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กด Enter นะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้าแรกของวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์นะครับ ให้ท่านอาจารย์คลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ จากนั้นให้ท่านอาจารย์ไปดูที่เมนูที่มีชื่อว่าระบบงานทะเบียนนะครับ ท่านอาจารย์คลิกเข้าไปเลยครับ ขั้นตอนต่อมาครับ เมื่อมาหน้าจอนี้นะครับ ให้ท่านอาจารย์ดูที่ด้านบนมุมขวานะครับ จะมีเมนูที่มีชื่อว่าเข้าสู่ระบบนะครับ ท่านอาจารย์ก็เลื่อนเมาส์ครับ คลิกไปที่เมนูเข้าสู่ระบบนะครับ จากนั้นก็จะมาสู่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ ให้ท่านอาจารย์เลือกวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์นะครับ จากนั้นให้ท่านอาจารย์ใส่ชื่อผู้ใช้นะครับ ซึ่งจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าท่านอาจารย์ท่านใดจำชื่อผู้ใช้ของตัวเองไม่ได้นะครับ ก็ให้ติดต่อไปทางงานทะเบียนวัดผลนะครับในที่นี้ผมจะขอใส่ของผมนะครับใส่ชื่อผู้ใช้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ท่านอาจารย์ใส่รหัสผ่านนะครับ จากนั้นคลิกปุ่มเข้าสู่ระบบ นะครับเนื่องจากว่าผมเนี่ยมีสิทธิ์ในระบบนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมขออนุญาตเปลี่ยนสิทธิ์เป็น สิทธิ์ของอาจารย์นะครับ แต่ของท่านอาจารย์ไม่ต้องเปลี่ยนสิทธิ์นะครับเพราะว่าท่านอาจารย์ก็จะมีแค่สิทธิ์เดียวคือเป็นอาจารย์นะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสิทธิ์นิดนึงนะครับ นะ โอเคครับหลังจากที่ท่านอาจารย์เข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้เมนูด้านซ้ายมือแบบนี้เลยนะครับเมนูแรกก็ระบบประเมินประสิทธิภาพการเรียนการสอน นะครับแล้วก็เมนูระบบบริการอาจารย์ผู้สอนอาจารย์ที่ปรึกษานะครับ ซึ่งเมนูที่ท่านอาจารย์จะใช้ได้บ่อยที่สุดก็คือเมนูนี้ครับเมนูที่2นะครับ ก็คือระบบบริการอาจารย์ผู้สอนอาจารย์ที่ปรึกษา นะครับให้ท่านอาจารย์คลิกเข้าไปเลยนะครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ ทีนี้ลำดับต่อมานะครับก็ ให้ท่านอาจารย์บันทึกผลการเรียนในระบบก่อนนะครับ เมื่อบันทึกเสร็จแล้ว ให้ท่านอาจารย์ปริ้นผลการเรียนออกมานะครับแล้วก็เซ็นชื่อกำกับแล้วก็ส่งมาทางแม่ข่าย นะครับ สำหรับวิธีการกรอกนะครับก็ให้ท่านอาจารย์นะครับคลิกที่เมนูบันทึกคะแนนและเกรด นะครับก็จะมีวิชาเยอะแยะเลยนะครับที่ท่านอาจารย์ได้สอนมานะครับ ก็ให้ท่านอาจารย์ สมมุติว่าถ้ามันเยอะนะครับก็ให้ท่านอาจารย์เลือก ปีการศึกษา นะครับที่ท่านอาจารย์สอนนะครับ ในที่นี้ก็ผมจะใช้เป็น ปี58นะครับ สำหรับภาคการศึกษาผมเลือกภาคการศึกษาที่2นะครับแล้วก็กดปุ่มค้นหานะครับ ระบบก็จะแสดงวิชาที่ผมสอนใน ภาคการศึกษาที่2ของปีการศึกษา58นะครับ ทีนี้ในตัวอย่างนี้ผมจะทดลองคีย์คะแนนของวิชา การออกแบบสิ่งพิมพ์ทางธุรกิจนะครับซึ่งผมกำลังสอนวิชานี้อยู่ นะครับ จากนั้นนะครับให้ท่านอาจารย์เลื่อนเมาส์ครับ มาคลิกที่ช่องคะแนนนะครับ ในแถวของวิชาการออกแบบสิ่งพิมพ์นะครับในตัวอย่างของผมนะครับของท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ก็ดูไปว่าท่านอาจารย์สอนวิชาไหนก็ ดูที่บรรทัดนั้นนะครับ คลิกครับ นะครับก็จะมีรายชื่อของนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียน กับท่านอาจารย์นะครับ ต่อมาครับก่อนที่เราจะมา ป้อนคะแนนนะครับ เราจะต้อง มาที่ช่อง กำหนดการคิดเกรดกันครับ ให้ท่านอาจารย์เลื่อนเมาส์มาคลิกที่คำว่ากำหนดการคิดเกรด นะครับจากนั้นก็ให้ท่านอาจารย์ใส่คะแนนฐานนะครับก็คือใส่ตามนี้เลยครับ เกรด A ก็คือใส่ไป80นะครับ B บวก75 B 70 C บวก65 C 60 D บวก55 D 50และ F 0นะครับ เมื่อเราใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงช่อง T score ไม่ต้องไปแตะนะครับปล่อยไว้อย่างนั้นนะครับ เมื่อเราป้อนคะแนนเรียบร้อยแล้วให้เรากดปุ่มบันทึก ระบบก็จะโชว์คำว่าบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราจะต้องมากำหนดเกณฑ์การให้คะแนนนะครับ โดยให้เราไปที่เมนู บันทึกคะแนนนะครับตามลูกศรผมเลยนะครับ ที่เมาส์ผมขยื่นอยู่นะครับคลิกตรงบันทึกคะแนน นะครับจากนั้นครับ ให้เรามากำหนดการคิดคะแนนที่ ปุ่มนี้ครับกำหนดการคิดคะแนนนะครับ คลิกเลย นะครับโอเคนะครับ เนื่องจากว่าวิชาเนี้ยผมเคยกำหนดจิตพิสัยไปแล้วนะครับก็เลยมีคะแนนจิตพิสัยโผล่มาเป็น10คะแนนนะครับ แต่ของท่านอาจารย์ถ้ายังไม่เคยคีย์อะไรลงไปมันก็จะว่างเปล่า นะครับเพราะฉะนั้น ท่านอาจารย์ก็มีหน้าที่เพิ่มวิธีการคิดคะแนนนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับของผมเนี่ยวิชานี้ผมแบ่งอย่างนี้ครับ ก็คือ จิตพิสัย10คะแนนซึ่งผมใส่ลงไปแล้วนะครับ แล้วก็งานเดี่ยว20คะแนนงานกลุ่ม10คะแนน สอบกลางภาค20คะแนนสอบปลายภาค40คะแนนรวมแล้วนะครับจะต้องได้100คะแนนนะครับตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผม ยังเหลือช่องที่ผมยังไม่ได้ใส่ก็คืองานเดี่ยวงานกลุ่มสอบกลางภาคและสอบปลายภาคนะครับซึ่งผมจะทำให้ดูนะครับ โดยการคลิกที่ เมนูเพิ่มข้อมูลวิธีคิดคะแนนนะครับก็คลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นลำดับต่อมานะครับตรงนี้ผมจะ ใส่คะแนนของงานเดี่ยวนะครับช่องคะแนนของงานเดี่ยวนะครับ ประเภทสอบครับให้เรามาเลือกที่ ทดสอบย่อยนะครับจะเป็นครั้งไหนก็ได้ครับเรามีทดสอบย่อยตั้งแต่ครั้งที่1จนถึงครั้งที่15นะครับแต่ในนี้ครั้งที่1หายไปเพราะเนื่องจากว่าผม ใช้ทดสอบย่อยครั้งที่1กับจิตพิสัยไปแล้วนะครับมันก็เลยไม่แสดง นะครับมันจะแสดงส่วนที่เรายังไม่ได้หยิบไปใช้นะครับในที่นี้ผมจะใช้ทดสอบย่อยครั้งที่2นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อภาษาไทยไปเลยครับว่างานเดี่ยว ภาษาอังกฤษตรงนี้เราจะใส่หรือ ไม่ใส่ก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะไม่โชว์ ในใบเกรดนะครับแต่ถ้าเราไม่ใส่ให้เราขีดไว้ละกันนะครับ เพราะว่าให้เราสังเกตครับช่องไหนที่มีดอกจันสีแดงเนี่ยเราจะต้องใส่ข้อมูลลงไป นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ผมไม่ได้ใส่นะครับผมก็ใส่แค่ขีดลงไปนะครับ คะแนนเต็มงานเดี่ยวผม20คะแนนผมก็ใส่20คิดเป็น 20% นะครับ ผู้เสนอก็ให้เราเลือกที่สามเหลี่ยมตัวเลือกเนี่ยครับ ก็จะขึ้นชื่อของท่านอาจารย์นะครับ เราก็เลือกนะครับแล้วเราก็กดปุ่มบันทึกเลย นะครับ เราก็จะได้ เพิ่มมาละลำดับที่2เห็นไหมครับงานเดี่ยวทดสอบย่อยครั้งที่2นะครับจากนั้นเราทำแบบนี้ครับไปจนครบ100คะแนนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำต่อเลยนะครับ ต่อไปผมจะใส่งานกลุ่มนะครับผมก็เลือก ทดสอบย่อยครั้งที่3นะครับ ชื่อภาษาไทยก็เขียนไปว่างานกลุ่ม เหมือนเดิมครับชื่อภาษาอังกฤษไม่ใส่ผมก็ใส่ขีดลงไปนะครับ งานกลุ่มของผมคะแนนเต็ม10นะครับคิดเป็น 10% ก็ใส่เลข10ลงไป เลือกผู้เสนอเป็นชื่อเรานะครับแล้วก็กดปุ่มบันทึก ให้เรียบร้อยนะครับก็จะได้มาละ อีกช่องคะแนนหนึ่งนะครับก็ทำอย่างเงี้ยครับทำไปให้ครบ นะครับ ทีนี้ผมจะใส่สอบกลางภาคนะครับ ตรงประเภทสอบมันจะมีสอบกลางภาคกับปลายภาคให้นะครับเราก็มาเลือกตรงนี้ก็ได้นะครับว่ากลางภาคนะครับ ชื่อภาษาไทยเราก็ใส่เป็นสอบกลางภาค ภาษาอังกฤษไม่มีผมก็ ขีดไปนะครับ กลางภาคของผม20คะแนนนะครับคิดเป็น 20% ผู้เสนอก็เป็นชื่อเรานะครับบันทึกซะให้เรียบร้อย ต่อไปก็ปลายภาค ปลายภาคนี้ทางวิทยาลัย ให้ท่านอาจารย์40คะแนนนะครับต้องตามนี้เลยนะครับ สำหรับสอบปลายภาคนะครับต้อง40คะแนนนะครับคิดเป็น 40% นะครับ บันทึก โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูว่า ครบ 100% ไหมนะครับ40บวก20 60 70 8 70 80 90 100โอเคครบนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเรา คีย์เกณฑ์เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะบันทึกคะแนนนะครับทีนี้เวลาเราบันทึกคะแนนเราก็เลื่อนเมาส์ไปที่เมนูบันทึกคะแนนได้เลย นะครับ มันก็จะเป็นตารางแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าที่ช่อง เลขหนึ่งเนี่ยครับให้ดูข้างล่างมันคืออะไรเลขหนึ่งก็คือคะแนนจิตพิสัยผมใส่ไปแล้ว นะครับใส่ไปแล้วนะทีนี้ถ้าช่องอื่นล่ะอย่างเช่นผมจะใส่ช่องที่2นะครับก็คือ คะแนนงานเดี่ยวนะครับวิธีการใส่นะครับก็ให้เราเลื่อนเมาส์ไปคลิกที่ รูปดินสอ ที่เขียนอยู่บนกระดาษนะครับรูปเนี้ยครับดูสัญลักษณ์ละกันนะครับแล้วก็คลิกเข้าไปเลย นะครับจากนั้นก็จะเป็นช่องสีขาวให้เราใส่คะแนนนะครับเราก็ใส่ไปครับใส่ไปเลยนะครับอันนี้ผมจะทดลองใส่แบบมั่วๆไปก่อนนะครับแต่เวลาทำจริงเราต้องใส่คะแนนจริงๆนะครับอันนี้เป็นการสาธิตนะครับก็เลยขออนุญาตใส่แบบ เล่นๆไปก่อนนะครับ อย่างเงี้ยครับ ใส่สมมุติว่าใส่เสร็จแล้วนะครับ ใส่เสร็จแล้วเราก็กดปุ่มบันทึกคะแนน นะครับ แค่นี้เองนะครับแค่นี้นะครับ เราก็ทำให้ครบทุกช่องนะครับ ทำให้ครบทุกช่องนะครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้ครบทุกช่อง นะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมสมมุติว่าผมใส่คะแนนครบทุกช่องทุกคนเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับให้ท่านอาจารย์ไปคลิกที่ ปุ่มบันทึกเกรดครับผมก็กดเลยนะครับระบบจะถามยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับว่าคุณต้องการบันทึกเกรดใช่หรือไม่เราก็ตอบตกลงไป นะครับจากนั้นเราก็มาดูเกรดของเราว่ามันตรง กับที่เราให้ไหม นะครับ โอเคก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการบันทึก เกรดลงไปในระบบนะครับทีนี้ ขั้นตอนต่อมานะครับท่านอาจารย์บันทึกในระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านอาจารย์ก็จะต้องปริ้นนะครับปริ้นเกรดออกมาเพื่อที่จะส่งนะครับ ก็ง่ายๆครับวิธีการปริ้นเกรดออกมาก็ให้เราเลื่อนเมาส์ไปที่สั่งพิมพ์ เห็นไหมครับ ก็ จะได้รายงานออกมานะครับสังเกตว่าแผ่นสุดท้ายด้านล่าง ก็จะมีที่ให้อาจารย์เซ็นชื่อนะครับ แค่นี้ครับท่านอาจารย์ก็สามารถปริ้นนะครับแล้วก็เซ็นชื่อแล้วก็ส่งไปที่ แม่ข่ายได้เลยนะครับ ทีนี้ อีกอย่างหนึ่งครับท่านอาจารย์จะต้องส่งคู่กันกับ ใบผลการเรียนก็คือใบเช็คชื่อนะครับ สำหรับใบเช็คชื่อเนี่ย เรามาดูกันว่าท่านอาจารย์จะสามารถดาวน์โหลดแล้วพิมพ์ปริ้นออกมาได้ยังไงนะครับเดี๋ยวผมขอปิด ใบเกรดก่อนนะครับมาอยู่หน้านี้นะครับ การที่เราจะ ปริ้นใบเช็คชื่อนะครับก็ไปที่เมนูที่2ครับระบบบริการอาจารย์ผู้สอนอาจารย์ที่ปรึกษา นะครับคลิกเข้าไปเลยนะครับ จะอยู่ในส่วนของตาราง สอน slash สอบนะครับเราก็คลิกเข้าไปเลย จากนั้นให้เราเลือกปีการศึกษาครับอย่างตัวอย่างเมื่อกี้นี้ผม ปีการศึกษาที่58ภาคการศึกษาที่2นะครับ ผมก็เลื่อนดูนะครับวิชาการออกแบบสิ่งพิมพ์ คือตรงนี้นะครับก็คลิกเข้าไปเลย นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็เช็คความถูกต้องว่าใช่ไหมนะครับสอนที่หน่วยจัดไหนนะครับ เมื่อเราดูแล้วว่าใช่ถูกต้องนะครับ เราก็เลื่อนเมาส์มาคลิกที่เรียกดูและพิมพ์รายชื่อ นักศึกษาครับผม ก็จะแสดงรายชื่อนักศึกษาที่ลงทะเบียนกับเรานะครับแล้วเราก็กดพิมพ์ใบเช็คชื่ออีกครั้งหนึ่ง นะครับ ทีนี้ระบบก็จะทำการโหลดมานะครับก็จะอยู่ด้านล่างนะครับมันจะเซฟไฟล์ลงมาด้านล่างให้เราคลิกอีกครั้งหนึ่งเพื่อเปิดขึ้นมาดูนะครับ ก็จะเป็นใบเช็คชื่อหน้าตาแบบนี้นะครับนิดนึงครับสำหรับในใบ เช็คชื่อนะครับตอนนี้เราสอนแบบ block course นะครับก็คือวิชาหนึ่งเนี่ยทั้งวันเลย นะครับเราเอาวิชาหนึ่งเนี่ยเราก็จะเรียน8ครั้งใช่ไหมครับ8ครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรา เช็คในใบตารางเรียนเนี่ยเราจะต้องเช็คเช้าบ่าย นะครับเช็คเช้าบ่ายนะครับ เพราะฉะนั้น8เช้าบ่ายก็คือมันจะกลายเป็น16ครั้งนะครับให้ท่านอาจารย์เช็คเวลาเรียนนะครับติ๊กลงไปนะครับ16ครั้งนะครับซึ่งอาจารย์จะเช็คนะคือจะพิมพ์ลงไปใน Word เลยก็ได้แล้วค่อยปริ้นออกมาหรืออาจจะปริ้นฟอร์มเปล่า ออกมาก่อนแล้วค่อยใช้ปากกา ติ๊กก็ได้นะครับแต่ต้องอย่าลืมนะครับว่าต้องติ๊กจำนวน16สัปดาห์นะครับ ครับสำหรับการคีย์เกรดก็คงมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ง่ายๆนะครับ ให้ท่านอาจารย์ลองทำดูนะครับสำหรับถ้าท่านใดมีปัญหา สงสัยจริงๆนะครับ ดูคลิปแล้วยังไม่เข้าใจก็โทรมาที่เบอร์โทรของวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ก็ได้นะครับ แล้วก็ต่อสายงานทะเบียนนะครับ ก็จะมีอาจารย์ที่ คอยช่วยเหลือด้านนี้อยู่นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ คงจบแต่เพียงเท่านี้ครับผมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ